ครับ อ่ะพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ให้ข้อมูลไม่ตรงกันสองฝ่ายมาดูข่าวนี้บ้างที่ปทุมธานีคือมันมีคลิปออกมาคุณผู้ชมฮะคลิปนี้มันเล่าเรื่องได้เป็นอย่างดีผู้ชายคนหนึ่ง เข้าไปทำร้ายผู้หญิง นี่
ผู้ชาย
ต่อยไปแล้วนะฮะ
เป็นผู้ชายภาษาอะไร
ทำทีเหมือนเดินออกไปแล้วเหมือนจะจบแล้วปรากฏ
ทำไมอ่ะแม่ นั่นแหละ
มีไม้มานี่ฮะเหมือนจะฟาด แต่เราก็จะได้ยินเสียงฝั่งผู้หญิงก็ด่าตลอดนะฮะ
ไม่ได้เกต ไม่ได้เกต ไปเอากล้องมาดู ติดคุกได้ไปเอากล้องมาดู ไปเอากล้องมาดู ถ้ามีกล้องมี ขอติดคุก ไปแจ้งความมึงอยู่เลยยอมรับไปแล้ว เอาข่มขู่ไปมา ไปเอาตำรวจมา
ด่ากันฮะคุณผู้ชม แต่ฝั่งผู้หญิงโดนต่อยไปแล้วเรียบร้อย แล้วที่สุดผู้ชายขึ้นรถไป จะเห็นว่าฝั่งผู้หญิงพยายามจะร้องว่าเอากล้องมาดูเอากล้องมาดูมันเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงชื่อคุณนิสากรอายุ44ปีครับคุณผู้ชมครับ คือเล่าอย่างนี้ ยอมรับว่าเมื่อ2 เดือนที่แล้วมีเรื่องกับแม่ของผู้ชายคนนี้ที่มาต่อยเธอ
ค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องที่เขากล่าวหาอันนี้เธอบอกเขากล่าวหาว่าเธอไปกรีดผ้าใบร้านเขาจนขาด แจ้งความเป็นเรื่องเป็นราวต้องไปชดใช้เงิน 7,000 เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้กรีดเธอก็เลยจะไม่ใช้เงินเนี่ย 7,000 ยังไงเธอก็ไม่ให้ แล้วลูกชายพอเขารู้เรื่อง ก็จัดหนักใส่เธอเลย
นี่มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำคือ
ครับ
อยากได้คือต้องการดูกล้องดูคลิปดูอะไรที่เขาบอกว่าเขามีหลักฐาน
ครับ
เพื่อที่เราแบบว่าถ้าเป็นเราเราจะยอมชดใช้ค่ะ
ครับ
แต่เขาก็ไม่มีมาแต่เขาก็ทวงทวงทวงมาตลอด
อือฮึ
แล้วพอเราไม่ให้ปุ๊บแม่เขาก็ขึ้นมาทำร้ายร่างกาย
เขาตีด้วยแหละวันนั้น
มือค่ะ
มือคือมือเขาเลยนะ
แต่ ค่ะครั้งสุดท้ายเขา ตำตบต่อยค่ะ
แล้วใครเป็นคนถ่ายคลิป
เพื่อนนะคะ
อ๋อเพื่อนเราเป็นคนถ่ายคลิป
เพื่อนแอบถ่ายอยู่คุณผู้ชมแอบอยู่ตรงโต๊ะนั่นแหละ ทีนี้พอคุยกับฝั่งผู้ชายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยคุณผู้ชมฮะผู้ชายเนี่ยชื่อนายสหรัฐนายสหรัฐบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกับป้าที่อยู่ร้านติดกันตัวเองเนี่ยฝั่งผู้ชายเป็นร้านขายข้าวมันไก่เขาไปทะเลาะกับอีกร้านหนึ่งแต่เขาเข้าใจว่าผ้าใบเนี่ยเป็นของร้านนั้นเขาก็เลยเอามีดมากรีด ทีนี้ปรากฏผ้าใบมันเสียหายเขาเลยไปแจ้งความ ตำรวจสั่งให้ผู้หญิงคนนี้ชดใช้แล้วทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้กรีด แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมใช้เงินคือที่สน.เนี่ยตกลงไปแล้วงวดละ 3,500 ต้องจ่าย2 งวดก็ 7,000 ไม่ยอมมาจ่ายแล้วก็อ้างว่าไม่ได้กรีดทั้งที่ทุกคนก็เห็นว่าเธอกรีดผิดร้าน
เป็นใครใครจะยอมได้ว่าแม่เราไปโดนลุมตบก็ยอมรับว่าคือเราก็บันดาลโทสะที่ไปทำเขา
ครับ
แต่ใครจะทนได้พี่
ใช่
ตบแม่เราจิกหัวแม่เราอ่ะ
ครับ อืม
ก็เป็นอย่างที่เนี่ยครับเหตุการณ์มันเริ่มมาจากเนี้ย
พูดไม่ตรงกันเล่าไม่ตรงกันครับคุณผู้ชมครับแต่ที่สุดแล้วปรากฏว่าคือภาพมันก็ชัดเจนว่าแหมฝั่งผู้ชายเนี่ยโอ้โห ต่อยฝั่งผู้หญิงซะหน้าหงายเลยแล้วก็โอ้โหพอโชว์บาดแผลหน้านี่แดงเลยนะฮะ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งคดีนอกจากคดีกรีดผ้าใบกันแล้วทำร้ายร่างกายกันด้วยยังไม่รู้จะจบยังไง